วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายสมศรี แสนทวีสุข รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมการเดินรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางสาวชลดา ชนะศรีรัตนกุล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน พันตำรวจเอกไกรทอง ชัยสิงห์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามเข้าร่วม ทั้งนี้นางสาวณัชชา จันทรา หัวหน้ากลุ่มการพัฒนาสังคมและสวัสดิการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ เพื่อให้คนในสังคมตระหนักรู้ รับสาเหตุ ปัจจัย และแนวทางการเฝ้าระวัง ป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว ภายใต้แนวคิดมหาสารคามสร้างสุขปลอดภัยไร้ความรุนแรง เอ ซี ที Now to End Violence Against Women and Girls กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ภาคเอกชน อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้นำชุมชนและประชาชนทั่วไปจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม
สร้างสุขปลอดภัยไร้ความรุนแรง